นี่ก็คือบรรยากาศที่วัดหงส์รัตนารามนะครับ วันนี้มีพิธีพุทธาภิเษกนะครับเหรียญเจริญพรครึ่งองค์นะครับ ถือว่าเป็นรุ่นแรกนะครับของ หลวงพ่อสมบูรณ์วัดหงส์รัตนารามนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาติดตามและชมบรรยากาศไปด้วยกันนะครับ นี่ครับเป็นเหรียญแจกนะครับ เป็นเหรียญแจกเหรียญเจริญพรนะครับ ครึ่งองค์ รุ่นแรกนะครับ ของหลวงพ่อสมบูรณ์นะครับ ที่ทำเหรียญ ครึ่งองค์นะครับ ถือว่าเป็นรุ่นแรกนี่นี่คือเหรียญแจกนะครับ สวยมากนะครับ เหรียญเจริญพร สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่วัดหงส์รัตนารามนะครับ พาเพื่อนๆมา ชมบรรยากาศนะครับ วันนี้มีพิธีพุทธาภิเษกนะครับเหรียญเจริญพรนะครับ ของ หลวงพ่อสมบูรณ์นะครับ วัดหงส์ นี่ก็คือบรรยากาศนะครับ วันนี้ก็มีข่าวว่าจะมีเหรียญแจกนะครับ ตอนนี้ทุกคนก็มาจับจองที่นั่งนะครับ หลังเสร็จพิธีก็จะมี แจกวัตถุมงคลนะครับ พิธีก็เริ่มบ่ายโมงครึ่งนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปชมบรรยากาศงานพุทธาภิเษกด้านบนนะครับ วันนี้งานพุทธาภิเษกนะครับ ก็มีหลวงพ่อสมบูรณ์ รัตนญาโนนะครับ วัดหงส์รัตนารามกทมก็เป็นประธานฝ่ายสงฆ์นะครับ แล้วก็มีเกจิอาจารย์นั่ง อธิษฐานจิตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่ออุ่นใจนะครับ วัดถนนโค้งปากช่องนครราชสีมานะครับ แล้วก็มีหลวงพ่อโชคชัยนะครับ วัดเชตวนารามนะครับ กำแพงเพชร แล้วก็พระมหาวิบูลย์นะครับ วัดสามัคคีธรรม วังทองหลางนะครับกทม นี่ก็คือบรรยากาศด้านในนะครับ พิธีพุทธาภิเษกนะครับ เหรียญเจริญพร ครึ่งองค์นะครับ ถือว่าเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับของ หลวงพ่อสมบูรณ์นะครับ วัดหงส์รัตนาราม เพราะว่าปกติ จะไม่เคยทำเหรียญครึ่งองค์นะครับ หลังเสร็จพิธีพุทธาภิเษกนะครับ หลวงพ่อสมบูรณ์นะครับ ก็เมตตา ประพรมน้ำมนต์นะครับ ประพรมน้ำพุทธมนต์ ที่วัตถุมงคลนะครับ นี่ครับหลวงพ่ออุ่นใจนะครับ เกจิดังแห่งปากช่องนะครับ นครราชสีมาก็ประพรมน้ำมนต์ให้กับทีมงานผู้สร้างนะครับ หลังเสร็จพิธีนะครับ ทีมงานก็จะถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนะครับ และก็คนที่มาร่วมงานพิธีพุทธาภิเษกครั้งนี้นะครับ
คณะทีมงานจัดสร้างวัตถุมงคล นะครับเหรียญเจริญพรครึ่งองค์นะครับ วาระนี้นะครับได้ถวาย ปัจจัยนะครับจำนวน สามแสน บาทนะครับเข้าในกฐินนะครับในกองบุญหนุนดวงที่จะถวายในพระธาตุหนุนดวงใน เดือนตุลานี้ครับอนุโมทนาสาธุพร้อมกันครับสา ธุ รวยทุกท่านครับ อาราธนานิมนต์ พระคุณเจ้าได้เมตตาให้พรครับ
รังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติระโส ยะถา ติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ที ขายุโกภวะอภิวาทนาสิริสเนจังวุธา
กุศลก็เป็นอันเสร็จพิธีในพิธีการ อธิษฐานจิตวัตถุมงคลนะครับเหรียญเจริญพร นะครับโดยคุณพี่สมพรและทีมงานผู้จัดสร้างวัตถุมงคล นะครับเหรียญเจริญพรครึ่งองค์นะครับ เดี๋ยวพระเถระจะได้ถ่ายภาพนะครับ ขออนุญาตกลับเก้าอี้หน่อยได้ไหมครับขออนุญาตทีมงานกลับเก้าอี้หน่อยครับผม แล้วชิดเก้าอี้ให้หน่อย
พี่เปิดประตูผมหน่อย เปิดประตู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 
ทีมงานผู้จัดสร้างนะครับและก็ ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่มาร่วมงานก็ถ่ายรูปร่วมกันนะครับเป็นที่ระลึก สำหรับ งานพุทธาภิเษกในวันนี้นะครับ
ได้ที่อยู่เข้าได้เลยนะครับหรือจะแจ้งที่
ก็เป็นอันว่าเสร็จพิธีนะครับ
แล้วก็คณะแอดมิน นะครับคณะศิษย์กรรมการในการดูแลวัตถุมงคลนะครับแจ้งความประสงค์ได้เลยนะครับทุกท่านได้ นะที่สมพรนะครับคณะผู้จัดสร้างทีมงานจัดสร้างเจริญพรบน นะครับในวาระ นี้ด้วยนะครับที่
นี่ครับเกจิอาจารย์ที่มานั่งอธิษฐานจิตวันนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จพิธีนะครับ หลังเสร็จพิธีนะครับก็จะมีเหรียญแจกข้างนอกก็เริ่มจะวุ่นวายกันแล้วนะครับ ชักจะไม่เป็นแถวแล้วนะครับแน่นมาก คนที่มาร่วมงานนะครับก็จะมารับเหรียญแจกนะครับ ตอนนี้แย่งเก้าอี้กันแล้วครับ ทีมงานยังไม่จัดนะครับว่าจะ แจกด้านไหน น่าจะเป็นด้านนี้นะครับ ถือว่าเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับเหรียญครึ่งองค์นะครับเหรียญครึ่งองค์ของหลวงพ่อสมบูรณ์นะครับเหรียญเจริญพร ใครๆก็อยากได้นะครับ แถวยาวมาก
ดีๆเจริญพรบนขึ้นองค์รุ่นแรก
เออแค่นี้มันก็จบแล้วเนี่ย เฮ้ยเสียงอะไรโคมคาม
การดี
ฮะ
นี่คือบรรยากาศด้านนอกนะครับหลังจากรับเหรียญแจกแล้วนะครับ ก็มี บรรดาเซียนนะครับมารอรับซื้อ รอรับซื้อหน้างานเลยนะครับ ถือว่าเหรียญรุ่นนี้นะครับกระแสแรง บางคนก็รับซื้อหลายองค์เลยนะครับเป็นร้อยๆองค์ก็มี ราคาก็แล้วแต่ตกลงกันนะครับ วันนี้ก็เก็บภาพบรรยากาศมาให้เพื่อนๆได้รับชมกัน
แก้แล้วเขาจะเอาไหม
ไม่แกะแกะดีๆเออแกะให้เห็นเห็นข้างในนี่ออกนี่ออกทีวีนะรายการดังด้วย เปิดดีๆหน่อยเออให้เขาดู
โอ้สวยสวยเลขสวยไหมครับ โอ้ลมดำลมดำ
เจริญพร
ทองแดงลมดำ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาติดตามมารับชมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับก็ฝากเพจด้วยนะครับเพจผมก็สมยศศิริโสมวัตถุมงคลนะครับ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับ
ในกลุ่มมันได้ไหม
ของพวกหนูสามองค์นะ
เอาเก็บไปเลยก็พี่พลในกลุ่ม
รีบรีบโหจะสิ
นี่ของใครบ้างเนี่ย
อันนี้ของของพวกหนูสามคนเนี่ยคนละองค์แล้วใครอีกองค์